สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โชว์รูมนิสสันบิซ พี เค ค่ะ เป็นโชว์รูมนิสสันที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนเลย ติดกับถนนบรมราชชนนีค่ะ เรียกได้ว่าเดินทางง่ายและก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนพื้นที่โชว์รูมเหรอคะ เราใหญ่มากนะคะ เพราะด้านในค่ะ เรามีการจัดแสดงโชว์รถเนี่ยทั้งหมด เก้า คันทำให้ลูกค้าของเราค่ะ ได้สามารถดูรถในทุกๆรุ่นกันได้ด้วย และที่นี่เองค่ะ เรามีที่ปรึกษาการขายคอย standby ให้บริการลูกค้าของเราทุกๆท่านเลย และที่ปรึกษาการขายของเรานะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกคนค่ะเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ จะคอยให้บริการให้ข้อมูล ให้ความรู้กับทุกๆท่านแบบแม่นยำอีกด้วยละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันนะคะ และนี่คือมุมปิดการขายค่ะ ที่คุณสามารถมานั่งคุยกับที่ปรึกษาการขาย พร้อมกับพบข้อเสนอสุดพิเศษจากที่ปรึกษาการขายได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ แถมเรายังมีนะคะ บริการการรับรถแบบว้าวๆ เรียกว่า วี ไอ พี มากๆให้กับลูกค้าอีกด้วย รับรองเลยว่าลูกค้าเราได้รับความพึงพอใจกลับไปแน่นอนค่ะ และในส่วนของศูนย์บริการนะคะ บอกได้คำเดียวว่าที่นี่ใหญ่มากๆค่ะ มีช่องซ่อมทั้งหมด สิบสาม ช่องด้วยกันนะคะ พร้อมกับทีมช่างมืออาชีพค่ะ ที่ผ่านการอบรมจากนิสสัน และรางวัลการันตีมากมายค่ะ แถมยังมีนะคะ เทคโนโลยีที่จะช่วยวิเคราะห์การซ่อมได้อย่างแม่นยำอีกด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าเรานะคะ อุ่นใจมั่นใจได้เลยค่ะ เมื่อรับรถออกจากที่ศูนย์บริการนี้ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ในส่วนของห้องรับรองนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่ากว้างขวางมาก ไม่มีอึดอัดแน่นอนค่ะ และที่นี่นะคะเรามีบริการค่ะทั้งกาแฟสด อาหารทานเล่นนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ดูจากเคาน์เตอร์สิคะ ยาวมากๆ ใหญ่มากๆ คือเตรียมของทานเล่นให้กับลูกค้าเราเนี่ยได้ทานกันด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ มาที่นี่ไม่มีคำว่าหิวแน่นอนค่ะ เรามีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและก็อาหารกลางวันค่ะเรียกได้ว่าเสิร์ฟกันแบบจุกๆ ลูกค้ารับรองเลยว่าชอบมากค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ที่เอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟรี Wi-Fi Power Bank แท็บเล็ตนะคะ ที่คุณสามารถใช้บริการได้เลยค่ะ แถมยังมีมุมชิลๆนะคะ ให้คุณได้นั่งสบายๆกันอีกด้วยละค่ะ และยังไม่พอค่ะ หลังจากที่คุณรับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีบริการ Drink to Go ค่ะ มีเครื่องดื่มสุดพิเศษนะคะ ที่จะมอบให้กับลูกค้าได้ไปดื่มระหว่างทางกันอีกด้วยละค่ะ ฟินสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ และนี่คือรางวัลมากมายเลยค่ะ ที่การันตีนะคะ เรื่องของผลงานและก็ประสบการณ์ค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้อุ่นใจและก็มั่นใจได้ค่ะ